สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยว่าวน้อยลอยลมค่ะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องชนิดของว่าวค่ะ ชนิดที่หนึ่งว่าวจุฬา ชนิดต่อไปว่าวอีลุ่มค่ะ ตัวนี้เรียกว่าว่าวปักเป้าค่ะ ตัวต่อไปเรียกว่าว่าวสองห้องหรือว่าวสนูค่ะ ตัวต่อไปว่าวงูค่ะ ตัวต่อไปว่าวผีเสื้อ ว่าวควาย และตัวสุดท้าย ว่าวกระเบนค่ะ ให้เด็กๆลองสังเกตดูว่าวแต่ละชนิดนะคะ ว่ามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหน ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของว่าวกันค่ะ ว่าวประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนปีก แกนกลางตัวว่าว และส่วนหางค่ะ และในวันนี้คุณครูก็มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ว่าว เด็กๆสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ที่ต้องการนำมาประดิษฐ์ว่าวได้เลยค่ะ และพรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์มาประดิษฐ์ว่าวกันนะคะ